วันที่ 23 สิงหาคม วันนี้ได้มาออกร้านกับพัฒนาชุมชนและก็ตลาดธงฟ้าประชารัฐ มาดูกันว่าเขาขายกันตรงไหนบ้าง
บริษัทประชารัฐรักสามัคคี หรือวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคม ร่วมพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาจัดงานอยุธยาอาหารปลอดภัยนา งานเนี้ยเป็นการรวมตัวกันระหว่างตลาดของพ่อค้าแม่ค้าจากประชารัฐ ร่วมกับพัฒนาชุมชนนำสินค้ามาจำหน่ายตรงหน้าโรบินสันเลยนะ แถวแถวสตาร์บัคหรือร้านโออิชิราเมง หน้าธนาคารกรุงไทยในอยุธยาซิตี้พาร์คเลยนะ เขามีหลาย ๆ อำเภอนะมาออกร้านกัน มีการทำสด ๆ อย่างนี้ด้วย มีหลากหลายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกินเลย ขนม อาหารทานเล่น หรือว่าอาหารคาวหวานอะไรแบบเนี้ย เยอะแยะไปหมด หรือจะเป็นผักเป็นปลา หรือว่าจะเป็นผลไม้ ผักสด ผักที่จะนำไปปลูก หรือแม้แต่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไปหมด รวมทั้งเครื่องจักสานขนมไทย แม้แต่น้ำพริกก็มีมาให้ชิม มีมาให้กินกันนะ มีกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยเขามาทำกันสดๆ เนี่ยหลายรายเลยนะ เข้ามาเลือกซื้อมาเลือกชมได้ เขาจัดงานตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 25 เลยนะ มีตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนกระทั่ง 3 ทุ่ม ผู้ประกอบการเนี่ยถูกคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะ งานเนี้ยไม่ผิดหวังแน่ ๆ มาร่วมใจกันซื้อ มาร่วมใจกันใช้ผลิตภัณฑ์ของไทย หรือมาพูดมาคุยกันได้นะ ผักสดผลไม้สด อาหารแปรรูป ผลิตภัณฑ์ชุมชน มีมาจำหน่าย ไม่ผิดหวังแน่ ๆ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะเขาคัดสรรมาอย่างดีแล้ว โดยเฉพาะพวกผักสด ผลไม้สด อาหารแปรรูปเนี่ย สุดยอด ของดีๆ ทั้งนั้น ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอน เขามาจำหน่าย ดูอย่างอันเนี้ยสิ เขาเอามาปรุงกันที่นี่เลยนะ ผลไม้สดๆ ผักสดๆ หรือแม้กระทั่งผักที่สามารถนำไปปลูกต่อได้ ก็มีมาจำหน่ายในงานนี้ด้วย ถ้าใครสนใจเชิญได้เลยนะ อยู่ฝั่งโรบินสันในห้องแอร์นะ เข้ามาพบ เข้ามาเจอ เข้ามาพูดมาคุยกันได้เลย
งานเนี้ยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือวิสาหกิจชุมชนเพื่อสังคม เขาร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกันจัดงานวันที่ 23 ถึง 25 สิงหาคมนี้ ตรงโซนฝั่งโรบินสันตรงนี้นะ มาดู
ละออฟาร์ม